ผมเนี่ยจะเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วอ่าก็คือว่าจิตผมนี่คือสงบผมไม่ห่วงไม่กังวลผมคิดว่าผมพอใจมากคือสิ่งที่ผมเคยคาดหวังไว้ในอดีตเนี่ยมันเป็นจริงหมดผมฝันว่าผมจะต้องมีอย่างนี้อย่างเงี้ยและวันนี้ผมก็เป็นแบบที่ผมเคยฝันมาผมทำสำเร็จทุกเรื่อง ช่วงชีวิตวัยรุ่นผมก็ทำรับจ้างทำรับจ้างทั่วไปทำอยู่หลายปีแล้วก็รู้สึกว่าใหม่มันไม่ดีขึ้นเลยก็ว่าอยากจะปักหลักทำสวนทำอะไรอย่างเงี้ยพิจารณาแล้วก็แหมที่ก็มีน้อยเป็นที่ของ พ่อแม่เนี่ยทั้งแปลงเลยสิบเจ็ดไร่ พ่อก็ไม่สนับสนุนแกก็บอกว่ามันไม่พอกินก็เริ่มจากปลูกกระท้อนปลูกอะไรแซมพ่อเขาปลูกมะพร้าวไว้อย่างเดียวเนี่ยผมก็ปลูกแซมปลูกกระท้อนก่อนเลยแล้วก็ทำตามหลักวิชาการทุกอย่างพื้นฐานเดิมที่เรามีอยู่เนี่ยมันอยู่ระดับต่ำเป็นคนที่มีพื้นฐานต่ำที่ดินน้อยทุนน้อยอะไรก็ต่ำไปหมดอะการศึกษาก็แค่มสามพอเราวิเคราะห์พื้นฐานปั๊บเรายอมรับความจริงปั๊บเราก็เริ่มเริ่มจากพื้นฐานที่เรามีเนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่าฐานตัวเองแค่ไหนนี่มันก็ลำบาก ผมเคยดูถูกถ่านคือให้ความสำคัญเป็นอันดับสุดท้ายตั้งแต่ปู่พ่อเนี่ยล้มป่าเผาถ่านมาตลอดชีวิตเราเห็นแล้วแบบเบื่อมากพ่อใช้ไปขุดถ่านหามถ่านอย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยรังเกียจมันเป็นความล้าหลังมันไม่ทันสมัยมันสกปรกคนเผาถ่านรายได้น้อยมันไม่น่าทำอะแต่คำนวณโอ้โหทำรายได้ถึงวันวันละพันเลยฝนตกก็มีรายได้ฝนแล้งก็มีรายได้มีงานทำทั้งวันทั้งคืนไม่จบไม่สิ้นเป็นอาชีพที่โอ้โหยอดเยี่ยม ผมสามารถที่จะทวนกระแสได้หลักก็คือปลาเป็นมันต้องว่ายทวนน้ำอ่าปลาตายเท่านั้นที่ลอยน้ำคือเมื่อก่อนเนี่ยเราไปตามกระแสมากเกินไปรายได้นะเวลานั้นถึงมันน้อย แต่ค่าครองชีพตอนนั้นมันก็ยังไม่มากเราไม่สามารถ ที่จะต้านกับกระแสต่างๆได้ไปไหลตามมันมากเกินไปมันทำให้เรารายจ่ายเราไม่พอแต่ถ้าเราได้เงินมาเล็กน้อยเรามาซื้อปุ๊บมันก็เหมือนเงินฝาก สะสมมาเรื่อยมาเรื่อยหลายๆปีเข้า มันก็เพิ่มไปเองแต่ว่าเราไม่ได้เอาเงินไปฝากธนาคารแค่นั้นเองที่ในหลวงบอกว่าบำเพ็ญเพียรเนี่ยคือการลงมือทำอะไรซ้ำๆซากๆผิดก็แก้ใหม่ขาดทุนคือกำไรอะไรเงี้ยพอนานมาเนี่ยเออมันจริงซึ่งตอนนั้นมันก็มองไม่เห็นทางอะไรแต่แต่พอมาถึงตอนนี้ชีวิตมันก็ดีขึ้น ความสงบ ความร่มเย็นของผมเนี่ย เต็มที่ณเวลานี้ไม่มี เรื่องยึดติดอะไรนี่ผมปล่อยวางได้เยอะมากศีลห้านี่ผมก็ว่าผมได้ถึง เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มั่นใจแต่เมื่อก่อนนี่ข้อเดียวก็ไม่ได้เรื่องที่คนเขาแสวงหากันอยากได้ตะเกียกตะกายอะไรเงี้ยคือเรา เห็นเป็นเรื่องปกติธรรมดาไปหมดคือมันไม่รู้สึกดิ้นรนกระเสือกกระสนเหมือนเมื่อก่อนนะไอ้สิ่งที่เราอยากได้ไขว่คว้าจะไปให้ถึงสุดขอบฟ้าอะไรเงี้ย เราเริ่มรู้แล้วว่ามัน ไม่ใช่ธรรมะนี่แหละไม่มีอะไรเกินธรรมะไปได้แต่คนเราเห็นว่าธรรมะเป็นเรื่องคร่ำครึคนเราทำให้มีธรรมะมันไม่ผ่านอะไรไปได้หรอกที่บอกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี่คือแน่นอนศักดิ์สิทธิ์ใครก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้กฎตัวนี้ผมเชื่อแบบนั้น สิ่งที่เราทำมันเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นภูมิคุ้มกัน มันเป็นการพึ่งพาตนเอง เมื่อเราพึ่งตนเองได้ลูกเมียเราพึ่งตัวเองได้แม้ว่าเราจากไปเนี่ยเขาก็ยัง เห็นสิ่งในสิ่งที่เราทำที่เราสร้างไว้เนี่ยเขาสามารถอยู่ได้ โดยที่เราไม่ต้องห่วงข้างคนข้างหลังว่าจะอยู่ได้หรือไม่ได้ ในการทำเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเขาบอกว่า เน้นย้ำว่าต้องบำเพ็ญเพียรคำว่าบำเพ็ญเพียรเนี่ยมันก็หมายถึงความอดทนถ้าเราอดทนได้เนี่ยทุกอย่างมันก็ดีหมดยิ่งทำผมก็ยิ่งมั่นใจว่าผมรอดแน่ ผมจะเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วอ่าก็คือว่าจิตผมนี่คือสงบผมไม่ห่วงไม่กังวลผมคิดว่าผมพอใจมากคือสิ่งที่ผมเคยคาดหวังไว้ในอดีตเนี่ยมันเป็นจริงหมดผมฝันว่าผมจะต้องมีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยและวันนี้ผมก็เป็นแบบที่ผมเคยฝันมาผมทำสำเร็จทุกเรื่องตอนนี้คือไม่ได้รวยแต่ผมรู้สึกว่าผมประสบความสำเร็จทุกอย่างที่ผมตั้งเป้าพอใจมากถึงขนาดว่าพรุ่งนี้ตายก็ไม่เสียดายเออ